สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ปีชง 2567 ต้องแก้ตอนไหน เมื่อไหร่ แก้ชงอย่างไรค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ปีชงคืออะไร และหลายคนคงสงสัย ทำไมเราต้องแก้ชง และวิธีแก้ชงทำได้ที่ไหน เรียกว่าชงทุกๆปี นอกจากจะเข้าสู่ปีใหม่ เรามักจะต้อนรับด้วยการทำสิ่งดีๆ สวดมนต์ขอพร สวดมนต์ข้ามคืน หรือแม้กระทั่งตักบาตรในเช้าแรกของปีใหม่ เพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆ และให้เกิดสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัว ปีชงตามความหมายภาษาจีน หมายถึงการปะทะ แต่ปีชงไม่ได้แปลว่าไม่ดี หรือร้ายเสมอไป บางครั้งการชงเป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีออกไป ทำให้คนคนนั้นดีขึ้นเป็น2เท่า 3เท่าค่ะ แต่ส่วนใหญ่หลายคนมักมีความกังวลไปก่อนว่า ปีชงคือปีร้ายๆ ต้องพบเจอเรื่องไม่ดี หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางร้าย จะพบเจอกับอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วย ปีชงในความหมายของคนโบราณ ปีชงจะมีแค่ปีเดียวที่รุนแรงเท่านั้น คือปีที่ชงตรง ไม่ชงร่วม อย่างในสมัยปัจจุบันค่ะ ปีชง 100% ในปี 2567 นี้ คือปีนักษัตรจอค่ะ ในทางโหราศาสตร์จีนมีความเชื่อกันว่า ดวงชะตาของมนุษย์จะขึ้นอยู่กับเทพไทยซ่วยเอียะ หากในปีนั้นเคลื่อนทับดวงดาวของปีนักษัตรใด ก็แปลว่าเป็นปีชงของนักษัตรนั้นค่ะ ซึ่งส่งผลให้ปีนักษัตรนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย แก้ชงได้เมื่อไหร่ แก้ได้หลังจากวันตรุษจีนค่ะ เนื่องจากตรุษจีนเป็นช่วงเวลาที่เทพเจ้าจะลงมาจากสวรรค์เพื่อคุ้มครองดวงชะตาของมนุษย์ค่ะ สำหรับปีชง 100% เป็นปีที่มีผลกระทบมากที่สุด คือปีนักษัตรจอค่ะ ผู้ที่เกิดปีชง 100% คือผู้ที่เกิดปีนักษัตรจอ หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 และปีพ.ศ. 2561 ค่ะ ดวงชะตาตลอดปี 2567 นี้ จะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดปีนักษัตรจอ แนะนำให้ตั้งสติให้มั่น เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกๆด้านให้มากเป็นพิเศษค่ะ คำแนะนำเบื้องต้นควรถือศีลกินเจ และการปฏิบัติกรรมฐาน ปีชง 2567 มีปีอะไรบ้าง สำหรับปี 2567 นี้ ปีชงเต็มก็คือมีแค่หนึ่งนักษัตรเท่านั้น คือปีจอ ควรไปทำพิธีแก้ชง ส่วนอีก3นักษัตรเป็นชงร่วม ไม่ได้รับผลกระทบมาก จะแก้ชงหรือไม่ก็ได้ แล้วแต่ความสมัครใจค่ะ ปีชงร่วมได้แก่ปีมะโรง ปีฉลู และปีมะแมค่ะ ซึ่งปีนักษัตรมะโรงจะเป็นผู้ที่เกิดปีเดียวกันกับปีนักษัตรในรอบปีนั้น ทำให้ต้องเผชิญกับความอึดอัด จะทำอะไรก็จะติดขัดค่ะ ส่วนปีนักษัตรฉลูอาจมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ คดีความ เรื่องเอกสาร ต้องรอบคอบ ห้ามค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด และอาจโดนประทุษร้ายค่ะ และปีนักษัตรมะแม ให้ระวังผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วย การงานหยุดชะงัก หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิด ความรักจะไม่ราบรื่นค่ะ สำหรับวิธีแก้ปีชง 2567 นี้ 1. ตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ 2. ให้ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิตค่ะ 3. ให้ไหว้พระเก้าวัด เพื่อช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ 4. ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ การไปร่วมงานมงคล การไปเยี่ยมคนป่วย หรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นค่ะ 5. ให้เสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญ บริจาคทาน หรือช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ สำหรับวิธีการไหว้แก้ปีชงนั้น ตามความเชื่อแล้ว มักนิยมไหว้ปีชง ตามวัดจีน หรือศาลเจ้าต่างๆ จะไหว้ด้วยตนเอง หรือไหว้ให้คนอื่น ก็สามารถทำได้ ซึ่งมีวิธีการและขั้นตอนการไหว้ดังนี้ค่ะ 1. ให้ซื้อชุดเครื่องไหว้สะเดาะเคราะห์ ตามวัดต่างๆ จะมีชุดสะเดาะเคราะห์ แก้ปีชง วางจำหน่ายเอาไว้ ซึ่งภายในชุดนั้นๆ จะประกอบไปด้วยใบฝากดวงค่ะ 2. ให้กรอกข้อมูลของผู้ที่ต้องการแก้ปีชง แล้วนำใบฝากดวงแก้ปีชง มาเขียนและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน หากช่องใดที่เราไม่ทราบ เช่น เวลาตกฟาก ให้แก้เคล็ดด้วยการเขียนคำว่าดี เติมลงไปในช่องนั้นๆแทนนะคะ 3. ไหว้องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ ให้เดินทางไปไหว้ขอพร และอธิษฐาน ขอให้ท่านปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตา ให้พบแต่ความราบรื่น และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ตลอดทั้งปีค่ะ 4. ปัดใบฝากดวงออกจากตนเองจำนวน 12 ครั้ง เมื่อขอพรเสร็จแล้ว ให้นำใบฝากดวงแก้ปีชง ปัดออกจากตนเองจำนวน 12 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่หากเป็นการแก้ชงแทนคนอื่น ให้เปลี่ยนจากการปัดเป็นการอธิษฐานขอพรแทนค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นำใบฝากดวงไว้หน้าองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ บริเวณวัดที่เราเดินทางไปแก้ชง ด้านหน้าขององค์ท่านจะมีกล่องวางไว้ ให้นำใบฝากดวงแก้ปีชงไปใส่ในกล่องที่วางเอาไว้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการแก้ปีชงค่ะ สำหรับความเชื่อในการแก้ปีชงนั้น เมื่อเราไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะแล้ว จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรม หรือนำกรรมออกจากตัวเราให้เบาบางลงได้ นอกจากนี้การทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ เช่น การไถ่ชีวิต โคกระบือ การปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต การบริจาคเงินให้กับโรงเรียนและโรงพยาบาล หรือการไหว้พระขอพร 9 วัด ก็จะช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตได้นั่นเองค่ะ สำหรับปีชง 2567 ไม่ควรทำอะไรบ้างสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรทั้ง 4 คือ ปีจอ ปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแม ที่โดนปะทะหรือปีชง และปีชงร่วม ไม่ควรไปร่วมในงานศพ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรนำกิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย และก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาด ใส่กิ่งใบทับทิม ปัดทั่วตัวค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การละเว้น การไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรือนำหีบศพลงหลุม เพราะเชื่อว่าดวงชะตาจะได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย หรือกิจการร้านค้าจะประสบปัญหาต่างๆค่ะ นอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกล หรือเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอันตราย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ แนะนำให้ไหว้องค์ไทซ่วยเอียะแก้ชงก่อนเดินทาง หรือพกยันฮู้อากงฮู้ติดตัวไปด้วย จะช่วยลดความแรงได้เช่นกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม ปีชงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากบุคคลไหนมีความเชื่อ ก็สามารถเดินทางไปไหว้แก้ชง ตามสถานที่ต่างๆได้นะคะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและฮวงจุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับเนื้อหาสาระใหม่ๆ ก่อนใครนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ